อินฟิน อินฟิน the infinity ยิงปราปราอินฟินนะของจริง อินฟินนะเจอเป็นยิ่ง ถ้าพวกมึงไม่เชื่อเดี๋ยวมึงได้เจอ infinity kill
สวัสดีครับ ผมอินฟินโลแกนนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าจะมารีวิวนะครับ จากของคูก้าเป็นเจ้าตัวนี้เลยก็คือ Envision Streaming and Video Capture นะครับ มันก็จะเป็นเหมือน Capture Card ทั่วๆไปที่เรารู้จักนั่นแหละครับ แต่ว่าแค่อันนี้เป็นของคูก้าที่เขาเพิ่งออกมาใหม่หรือเปล่า น่าจะใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรมาให้บ้างแล้วก็มีอะไรบ้าง นี่ครับ ในกล่องก็จะมีเขียนว่า Envision Streaming and Video Capture ก็พูดง่ายๆชื่อของตัว Capture Card อันนี้ก็จะเป็นตัว Capture Card เลยนะครับ ตัวเครื่องมันเขียนว่า Cougar ข้างหลังก็จะเขียนว่า Envision แล้วก็น่าจะมีสายเป็นสาย Type C เอาไว้ต่อกับ host แต่ว่าจริงๆ เวลาจะใช้เชื่อมกับคอมนะ ถ้าเป็นวิธีของผมนะ ผมก็จะเอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบกับเนี่ย loop out ก็คือ loop out คือเอาไว้เสียบเข้าคอม อันนี้จะได้ต่อตัว Capture Card กับคอม ส่วนอันที่เป็น source input ก็จะเอาไว้เสียบกับตัวแปลงแล้วก็เสียบเข้าโทรศัพท์ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เสียบสมมุติว่าอันนี้โทรศัพท์ครับ เราก็อ่ะเราก็เสียบกับโทรศัพท์เราใช่ไหม ส่วนไอ้สายนี้เราก็เอามาเสียบอันกลาง ส่วนอีกสายหนึ่งเราเอาไว้เสียบเข้าคอม ภาพมันก็จะสะท้อนขึ้นครับ แต่จากที่อ่านมาคร่าวๆก็เห็นคูก้าบอกว่า เพราะ Capture Card มันก็คงคล้ายๆกันหมดเลยครับ แต่ว่าตัวนี้น่าจะต่างตรงที่ว่ามันสร้างโดยอลูมิเนียมเขาบอกเพราะปกติพวก Capture Card อื่นๆ แม้แต่ Capture Card ที่ผมเคยใช้ก่อนมาหน้านี้มันชอบร้อนง่ายครับ แล้วเวลาตัว Capture Card มันร้อนเครื่องก็ร้อนครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เขาบอกว่ามันถูกทำจากอลูมิเนียมมันช่วยให้ร้อนยากขึ้น แล้วก็ร้อนช้าลงเอ้ยร้อนช้าขึ้น แล้วก็มีสายเอาไว้เสียบหูฟังเผื่อบางคนที่แบบรู้สึกว่าฟังเสียงไม่ค่อยรู้เรื่องเสียบผ่านคอมแล้วมันแบบเสียงเกมมัน drop หรืออะไร ก็สามารถเสียบเข้าที่ตัวแปลงโดยตรงได้เลยครับ จะได้ไม่มีการ delay หรือว่ารู้สึกว่าเสียง drop หรือว่าอะไรทั้งนั้น อีกอย่างนะครับที่ผมรู้สึกว่า Capture Card บางตัวยังไม่มีคือ Capture Card บางตัวยังไม่ support สาย Type C ครับ อย่างเช่นแบบสำหรับคนเล่น iPhone เงี้ย คนเล่น iPhone สิบห้า อย่างผมอะผมเล่น สิบห้า Pro มันก็บางทีอาจจะยัง stream ไม่ได้หรือว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องตรงนั้น แต่ว่าตัว Cougar ใช้ได้ครับ แล้วก็สำหรับการจับภาพก็สามารถจับภาพเป็น สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับ ส่วนถ้าจับภาพเป็นเอ่อ สอง เค ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ครับ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนชอบภาพลื่นมากกว่า หรือว่าชอบภาพที่มันดูชัดดูสวยมากกว่าครับ แต่ก็สามารถจับได้แบบปกติด้วยนะแบบ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ทับ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฟรมอะไรปกตินั้นก็ทำได้ครับ แต่ว่าแค่ถ้าเป็นพวกถ้าเป็น โฟร์ เค ก็จะได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็ feel เหมือน หกสิบ เฟรม แต่ว่าถ้าเป็นเอ่อ ทู เค แบบถ่ายแบบ ทู เค ก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ครับ ก็ลองไปเลือกกันดู แต่ว่าตอนนี้ในไทยเหมือนจะยังไม่วางขายนะครับ แต่ว่าผมกล้าพูดว่าราคาถูกกว่า Capture Card ตัวอื่นแน่นอน เพราะตัวอื่นที่ผมเคยซื้อมาอย่างต่ำๆมันก็ แปดพัน ถึง หมื่นนึงแล้วอะแต่ว่าตัวนี้ไม่น่าถึง ไม่น่านะ ถ้าถึงก็ชิบหาย แต่แต่ก็ตัวอื่นๆมันแพงกว่าอยู่แล้วครับ แต่ว่า Cougar น่าจะแบบเห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยลองมาทำดู แต่ว่ายังไม่วางขายก็รอติดตามก็ได้นะครับ ชื่อ Cougar แล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัว Envision Streaming Capture ของ Cougar นะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองไปใช้กันดู เพราะว่าสำหรับผมผมก็อยากใช้เหมือนกัน เพราะว่ามันดูดีแล้วมันดูแบบมันดู clean อ่ะมันดู clean ไม่เหมือนตัวอื่นๆมันจะชอบมีลายอะไรแปลกๆ แต่อันนี้คือมันมัน clean แล้วมันมันดูเหมือนแก้ปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ผมรู้สึกว่าเป็นปัญหาสำหรับผม ก็เลยเดี๋ยวผมตัวผมเองก็จะลองไปใช้ดู อยากให้คนอื่นได้ลองใช้ดูเผื่ออยากเป็นสตรีมเมอร์กันเผื่ออยากเป็นคนดังกัน ช่วงนี้ stream ใน TikTok กำลังฮิตด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ